สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมก็คือ ขุนแผนแสนรักครับ จัดสร้างเมื่อปี 2559 นะครับ ดียังไงต้องบอกว่า ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของฤกษ์ผานาทีในการปลุกเสกวัตถุมงคลถ้าอยากจะได้ความเข้มขลังในเรื่องของสายเหนียว ก็ต้องเป็นฤกษ์เสาร์ห้าถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราหวังผลในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยก็ต้องใช้ฤกษ์ จันทร์ซ้อนจันทร์ ก็คือคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงที่ตรงกับวันจันทร์ แล้วถ้าหากเป็นที่สุดของจันทร์ซ้อนจันทร์ก็คือจันทร์นั้นจะต้องเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันจันทร์และ ตรงกับวันลอยกระทง ขุนแผนชุดนี้มีผงเถ้าอังคารของหลวงปู่ทิมเป็นชนวนมวลสารผสมลงในวัตถุมงคลชุดนี้ด้วยแล้วนอกจากนั้น ยังมีชนวนมวลสารอีก หลายหลวงปู่หลวงพ่อเด็ดเด็ดเด่นเด่นดีดีดังดังโดนโดนทั้งนั้นครับ ปลุกเสกโดยหลายเกจิอาจารย์แต่หลวงปู่หลวงพ่อที่เมตตาปลุกเสก เป็นองค์แรกเป็นรูปแรกก็คือ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก ตอนนี้ท่านละสังขารไปแล้วนะครับในวันที่ท่านทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลชุดนี้ขุนแผนแสนรักเนี่ยท่านอายุ108 ปีนะครับเมื่อปี 2559 ฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่ได้ครอบครองบูชาวัตถุมงคลชุดนี้ เชื่อมั่นกันได้มั่นใจกันได้ครับว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเมตตามหานิยมไปสู่ผู้ครอบครองบูชาแน่นอนถ้าสนใจบูชาสั่งจองได้ที่ Line @s5959 ครับ เมื่อวันก่อน วันไหนวันจันทร์หรือเปล่าวะ พี่น็อตคุณน็อตอาจารย์น็อตหลายสถานะเหลือเกินเล่าเรื่อง เกี่ยวกับมนต์รัก เสน่ห์รัก
พี่น็อตผมอยากจะเล่าอะไรฟังอย่างหนึ่งพี่น็อตจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะผมก็บอกเล่ามา เขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยเขาสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
เวลามีอะไรกันนะครับทุกคนครับเขาจะเมื่อจะถึงจุดที่เรียกว่าจุดไคลแม็กซ์
ฮะ
เขาจะเอาเล็บจิกหลัง เล็บเขาอะครับจิกหลังแล้วไม่ได้ออกเสียงแบบผู้หญิงทำเสียงแบบผู้ชายก็คือ
อุ้ย
เนี่ย
ของลูกน้องที่บังเอิญไปอยู่กับ ผู้หญิงแล้วก็ซูบผอมจนสุดท้าย คุณน็อตก็พา ลูกน้องเนี่ยไปรดน้ำมนต์ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ในอดีตเคยมีสามีแล้วก็เสียชีวิตไปทั้งหมดจนกระทั่งมาได้ สามีคนล่าสุดเป็น ลูกน้องของพี่น็อต แล้วเกิดเรื่องนี้ก็พูดถึงเกจิอาจารย์รูปหนึ่งด้วยความสงสัยหลังจากวันที่เล่าป๋าก็เลยไปค้นหาไปดูว่า ท่านเป็นใคร ยังไง นะฮะ ก็คือ หลวงพ่อหลวงปู่ที่วัด บางตะไน วันนี้ก็เลยอยากจะหยิบมาฝาก นะครับอยากจะหยิบมาฝาก ดูไป ถ้า ฟังจากในเรื่องท่านก็เก่งน่าดูเหมือนกันเพียงแค่น้ำมนต์คือปกติเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเรื่องของความเชื่อคุณไสยโน่นนั่นนี่ พระส่วนใหญ่ท่านก็จะทำ พิธีรดน้ำมนต์ให้เป็นหลักเป็นอันดับแรกนะครับ หลวงปู่อ้อน ท่านเป็น พระเชื้อสายรามัน เราเชื่อกันว่าแบบนั้นนะเขาบอกลูกศิษย์ลูกหาเขาบอกเป็นรามันแท้ 100% ผมพยายามไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ก็เข้าใจว่า พระที่เป็นสายรามันเนี่ย ท่านจะเคร่งครัด ในการปฏิบัติ ซึ่งมีมานานแล้วแต่ที่ยังเป็นปัจจุบันอยู่เนี่ย ผมไปนั่งอ่าน ข้อมูลเท่าที่เจอนะ ตั้งแต่ ยุคต้นยุครัชกาลที่4แล้ว ที่ พระส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพระปฏิบัติสายธรรมยุต จนกระทั่ง รามัญนิกายเนี่ย หายไปจาก วงการสงฆ์ของไทย แล้วเขาก็บอกว่า มันเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆอ่ะจนถึงจุดหนึ่งอ่ะ พระ นิกายรามัญนิกายเนี่ยต้องเลือก ในแบบที่อยู่ในเมืองไทย มีมหานิกายกับธรรมยุตถูกไหม ไปเห็นข้อมูลตกใจ วัดที่เป็นพระรามัญหรือว่ารามัญนิกายเนี่ย ก็ต้องเลือกเพื่อที่จะได้แบบ อยู่ในกฎ ของสงฆ์ มีวัดที่เลือก ธรรมยุทธ์เนี่ย30 กว่าวัดเท่านั้นเองนอกนั้นเป็นร้อยเลยอยู่ฝั่ง มหานิกายหมด อันนี้เล่าให้ฟังเป็นพื้นฐานแต่ก็เชื่อว่ามาถึงวันนี้ที่เขาบอกว่า หลวงพ่ออ้อนเนี่ยเป็นพระรามันแท้ก็เชื่อว่าจะเคร่งครัด ในเรื่องสายของการปฏิบัติแบบเข้มข้น นะฮะ เขาว่ากันว่าเรื่องของหนุมาน ดังสุดๆเลยก็สายรามันนะหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลอยู่บนเกาะเกร็ดอะ ดังมาก ผ่านยุคผ่านสมัยด้วยความหายาก มูลค่า ค่านิยมในการบูชาก็แบบโห จับต้องยากอะหายากด้วยแพงด้วยแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันเขาว่ากันว่า หนุมานที่สร้างจากตำรับตำราของหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลเนี่ย ก็คือหลวงปู่อ้อนนะ นี่พอไปรู้ข้อมูลนี่อยากจะหาเลย อยากจะหาไม่แพงด้วยเผื่อเพื่อนๆที่ชอบทางนี้จะได้ไปค้นหา ประวัติท่านเนี่ย ท่านเป็นพระสายรามันขนานแท้ว่ากันว่าแบบนั้นนะตำรับตำราวิชา เยอะเลย ยันกันภัย108ตะกรุดตรีนิสิงเหรามันยอดยันพลิกชะตา กลับร้ายกลายเป็นดีคนไร้วาสนาอับโชคก็ขอให้ใกล้กลายเป็นเศรษฐี จานตะกรุดใต้น้ำ โอ้ เยอะเลยศิษย์เอกของหลวงปู่ชื่น วัดตำหนักเหนือ นะครับเจ้าตำรับ น้ำมนต์หินแตก น้ำมนต์ศิลาแตกนะครับตัวท่านเองเนี่ย เดิม ชื่อปราโมท นะฮะชื่อเล่นก็อ้อนนี่แหละ เกิด18พฤศจิกา ปี72 2472นะครับที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนี่เองใกล้ๆนะครับ พ่อจับ แม่เจียน โยมบิดามารดานะครับท่านเป็นคนสุดท้องในพี่น้องทั้งหมดรวมกัน5คน หญิงชายหญิงชายแล้วก็ชายคือหลวงปู่อ้อนนะครับที่บ้านทำนา ตามภาษาสมัยนิยมก็ เรียนจบเข้าเกณฑ์ก็เรียนจบเรียนก็เรียนจบป.4 แต่ทางธรรมนี่ นักธรรมเอกนะครับ นักธรรมเอกนะไม่ธรรมดาท่านบวชปี ท่านเกิด72บวช92อายุ20พอดีที่วัดตาลบางตะไน นะฮะ หลวงพ่อกุหลาบวัดสว่างอารมณ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อกุหลาบวัดสว่างอารมณ์วัดสว่างอารมณ์นี่ดังนะปัจจุบันท่านเจ้าอาวาสที่ปกครองวัด สว่างอารมณ์นี่ก็วัดใหญ่สว่างอารมณ์นี่ก็ ยังคงคุณภาพ เป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบันนะครับบวชแล้วท่านก็จำพรรษาที่วัดตาล พรรษาหนึ่ง เรียนพระปริยัติ นักธรรม นะครับ เรียนกับพระอนุสาวนาจารย์ท่านพระอธิการเปลี่ยนแล้วก็มาจำพรรษาที่วัดบางตะไน พรรษาถัดมานะครับจนกระทั่งพรรษาที่6ท่านก็ได้รับการโปรโมท ได้รับการแต่งตั้งโปรโมท ให้เป็น เจ้าอาวาสนะฮะเป็นสมภารที่วัดบางตะไนในขณะที่มีอายุ26เท่านั้นเองนะฮะพรรษาที่7โดยประมาณถูกไหมอยู่วัดตาล1พรรษาแล้วก็มาอยู่วัดบางตะไนอีก6พรรษาแล้วก็ได้รับการแต่งตั้ง นะฮะ ไสยเวทท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนืออย่างที่บอก นะครับ แล้วท่านก็เดินทางไปกลับเนี่ยไปเรียนวิชาทำน้ำมนต์ลงตะกรุดตัวอักษรมอญนะแล้วก็เรียนเรื่องของโหราศาสตร์ กับ พระอาจารย์มหาวันอีกต่างหากนะครับ ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์บวชลูกบวชหลาน ให้กับประชาชนชาวบ้านปี 12นะครับ เป็นพระครูชั้นเอกปัจจุบันนี้ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับ อายุท่านเยอะแล้ว72อ่ะ ปีนี้เท่าไหร่อ่ะ ท่านเกิด72 72ปีนี้ก็30 90กว่า ใช่ไหม94ประมาณนี้นะ ท่านยังกวาดลานวัดอยู่เลยกวาดบ้างนะแต่เมื่อก่อนตอนยังไม่90เนี่ยท่านกวาดลานวัด แจ่มเลยนะฮะ วัดบางตะไน ปทุมธานี ติดกับเขตเมืองนนท์นะครับคุณผู้ฟัง หลวงปู่ยังอยู่ ว่ากันว่าเวลาที่ลูกศิษย์ลูกหาจะเข้าพบหลวงปู่เนี่ยก็คือหลังฉันเช้าฉันเพลแต่ปัจจุบัน ท่านอาจจะไม่ได้แข็งแรง เหมือนก่อน90กว่าแล้วคุณผู้ฟังอาจจะช่วงบ่ายอย่างเดียว เวลาอาจจะเปลี่ยนแปลงแต่เท่าที่ทราบมาก็คือประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปอาบน้ำมนต์เนี่ยทุกวันพุธบ่าย 2พุธบ่าย 2อาบน้ำมนต์นะครับ ส่วน ใครที่ อยากให้หลวงปู่ ดูหมอ นะฮะ คือถ้าจะไปให้หลวงปู่ทำพิธีอะไรอ่ะ หลังเที่ยงก่อนบ่ายควรจะไปถึง นะฮะ แล้วก็พิธีอาบน้ำมนต์ บ่าย 2วันพุธนะ วันพุธ มีดูหมอด้วยมั้ยดูหมอ ใครที่จะให้ดูหมอเนี่ย ดูดวงเพราะท่านเรียนโหราศาสตร์ด้วยถูกไหม ได้ทุกวันแต่งดวันพระกับวันพุธเพราะวันพุธอาบน้ำมนต์ ทุกวันงดวันพระกับวันพุธ นะฮะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะสัก 4-5 วันที่ท่านโปรดญาติโยมเผื่อใครที่จะดูดวงต่างๆนะวัตถุมงคลท่านมีเยอะแล้วก็ยังไม่แพง แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่กลับฉะนั้นเขาบอกว่าที่วัดไม่มีวัตถุมงคลให้บูชาแต่จะแจกในโอกาสพิเศษเช่นวันเกิดหลวงปู่แจกกฐิน แจกในโอกาสพิเศษแต่ว่าไม่ได้ให้เช่าบูชานะฉะนั้นแล้วใครอยากได้ของดี ก็ไปในช่วงโอกาสพิเศษพิเศษ นะฮะ หนุมานสวยมากเหรียญรุ่นหลังๆที่สร้างมาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นนะวัตถุมงคลเหรียญของท่านรุ่นแรกน่าจะปี ถ้าผิดขออภัยนะน่าจะปี21นะฮะน่าจะปี21ส่วนหนุมานเนี่ย สร้างจากรากไม้รักแกะ ช่างชาวบ้านนะแกะอาจจะ ใกล้เคียงกันขนาดตัวอาจจะเล็กย่อใหญ่แตกต่างกัน รุ่นแรกๆเนี่ย บ้างก็สร้างบอกว่าสร้างไม่เยอะ บางข้อมูลก็บอกว่าสร้างเป็น100ตัว100ตนแกะในช่วงระหว่างปี53 54แล้วท่านก็เสกเป่าเรื่อยมาคงจะเสร็จได้จำนวนนึงก็เสก แล้วก็แกะเพิ่มได้จำนวนนึงก็เสกก็อยู่ในช่วงราวๆนั่นน่ะเห็นก็ว่าปี53ก็ไม่นานนะ 4-5 ปีที่แล้ว แต่เหรียญรุ่นแรกน่ะ ออก น่าจะปี21นะฮะ ใครที่สนใจก็ลองไปเสาะหาดูแล้วกัน ผมว่าดี พอฟังจาก พี่น็อตคุณน็อตเล่าเนี่ยโอ้ท่านเก่งแล้วตอนนี้ท่านยังอยู่ถึงแม้จะอายุมากแหละ ก็รีบไปกราบไปไหว้เป็นสิริมงคลนะครับใครอยากจะลดน้ำมนต์ก็อย่างที่บอก ลดน้ำมนต์วันพุธตอนบ่ายนะฮะส่วนดูดวงเนี่ย ทุกวันยกเว้นวันพุธกับวันพระ นะฮะจะให้ดี บ่ายคนถึงที่วัด นะฮะเพิ่มเติมนิดนึงใครที่จะ อาบน้ำมนต์นะครับ ก็บอกว่าให้เตรียมดอกบัวธูปเทียนชุดที่จะเปลี่ยนไปด้วยและให้ถึงวัดก่อนบ่ายโมง เพื่อที่จะทำการเตรียมของให้พร้อม นะฮะแล้วประมาณสักบ่าย 2 โมง หลวงปู่หลวงพ่อก็จะ ลงมาทำพิธีอ่ะนะฮะไหนๆพี่น็อตก็เล่าเรื่องแล้วก็ฝากไว้ก็ประมาณนี้เปิดกลุ่มตำนานเก่าเล่าเรื่องพระเกจิ วันนี้คืนนี้เล่าเรื่องพระเกจิที่ ท่านยังอยู่ เพื่อนๆยังสามารถไปกราบไหว้ได้วัดบางตะไนนะฮะวัดบางตะไน ปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมก็คือ ขุนแผนแสนรักครับ จัดสร้างเมื่อปี 2559 นะครับ ดียังไงต้องบอกว่า ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของฤกษ์ผานาทีในการปลุกเสกวัตถุมงคลถ้าอยากจะได้ความเข้มขลังในเรื่องของสายเหนียว ก็ต้องเป็นฤกษ์เสาห้าถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราหวังผลในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยก็ต้องใช้ฤกษ์ จันทร์ซ้อนจันทร์ ก็คือคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงที่ตรงกับวันจันทร์ แล้วถ้าหากเป็นที่สุดของจันทร์ซ้อนจันทร์ก็คือจันทร์นั้นจะต้องเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันจันทร์และ ตรงกับวันลอยกระทง ขุนแผนชุดนี้มีผงเถ้าอังคารของหลวงปู่ทิมเป็นชนวนมวลสารผสมลงในวัตถุมงคลชุดนี้ด้วยแล้วนอกจากนั้น ยังมีชนวนมวลสารอีก หลายหลวงปู่หลวงพ่อเด็ดเด็ดเด่นเด่นดีดีดังดังโดนโดนทั้งนั้นครับ ปลุกเสกโดยหลายเกจิอาจารย์แต่หลวงปู่หลวงพ่อที่เมตตาปลุกเสก เป็นองค์แรกเป็นรูปแรกก็คือ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก ตอนนี้ท่านละสังขารไปแล้วนะครับในวันที่ท่านทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลชุดนี้ขุนแผนแสนรักเนี่ยท่านอายุ108 ปีนะครับเมื่อปี 2559 ฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่ได้ครอบครองบูชาวัตถุมงคลชุดนี้ เชื่อมั่นกันได้มั่นใจกันได้ครับว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเมตตามหานิยมไปสู่ผู้ครอบครองบูชาแน่นอนถ้าสนใจบูชาสั่งจองได้ที่ Line @S5959 ครับ